สวัสดีครับ พี่นัทจอดรถด้วยความเงียบ เดี๋ยวมันสิตื่นกัน สองตัวหลับอยู่นี่ พี่โถ พี่โถก็นอน พี่โถก็หลับ FC ทุกท่านเนาะ นี่ ตอนนี้เรามาถึงครึ่งทางแล้ว พี่นัทจอดรถทำคลิปให้ FC เห็นว่าความสงบเกิดขึ้นแล้ว นี่หลับ หลับ ทั้งพี่ทั้งน้อง อย่าเสียงดังเด้อ FC เด้อ โอ้ยกว่าจะถึงขอนแก่นเด้อ ว่านอนสงบไอ้ลูกเจ้ากว่าจะสงบมันเป็นไง ตื่นเต้น ฮะ ไอ้เจ้ามันเป็นไง ตื่นเต้นบ้างบอ
เบาๆเบา
เบาๆเดี๋ยวมันตื่นเอา FC ทุกคนเนาะคุณนะคะ FC ทุกคนที่ดูคลิปเนาะ นี่ค่ะ FC 3ชีวิตเอ้ย5ชีวิตนะคะ FC ทุกทีเราก็เดินทางกันตลอดนะคะ5ชีวิตเราจะเดินทางสู่ขอนแก่นนะคะ FC เนาะ อย่าเสียงดังกันเด้อนะครับเนาะ ขอบคุณมากๆที่ดูคลิปดูไลฟ์พี่นัทกันวันนี้นะคะ FC เนาะ ก็ตาบวมนิดหน่อยนะ FC เพราะเป็นอย่าง ว่าเป็นอย่าง จะให้ดูลูกนะคะ นี่คือเราไม่เคยทิ้งใครไว้ข้างหลังนะคะ FC เนาะแม้กระทั่งลูกเรามาหมดนะคะ ทุกคนเป็นห่วงว่าพี่โถมันจะเป็นไงเนาะนะคะ FC เนาะหนูไม่ทิ้งพี่โถหลายคนถามนะ FC เนาะหนูกับพี่โถลำบากมาด้วยกันเยอะนะคะ FC สองตัวนี้ยังสบายมีรถนั่ง แต่พี่โถไม่เคยนั่งรถนะคะ FC ไม่เคยออกมาเห็นโลกภายนอกนี่ฮะออกมาเห็นโลกภายนอกอย่างนี้ FC เจอมอเตอร์ไซค์มันก็ตื่นเต้น เจออะไรมันก็ตื่นเต้น FC เขาเพิ่งสงบไปเมื่อกี้นี่เองง่ายเขาหลับเนาะตกหลุมหน่อยก็ตกใจคือ ตอนนี้เขารู้แล้วเขาปลอดภัยแล้วนะ FC พี่นัทก็เอาเสื้อของพี่นัทให้เขามันมีกลิ่น ให้เขานอนเขาได้อุ่นใจว่า แม่ไม่ได้เอาเขาไปโผดหรือไปปล่อยไหน ให้เขานอนแบบเขาก็นอนแบบสบายอ่ะไอ้ฝั่งนี้ก็โค้งนะนี่ก็หลับดีมากเนาะไปถึงขอนแก่นเก็บแรงไว้วิ่งท้องนากันนะลูกเนาะไปนะคะ FC ไปพี่นัทจะขอเดินทางต่อนะคะครึ่งทางแล้วเมื่อกี้ก็สวนกับรถอะไรนะไอ้รถขนอี รถขนอะไรหมดอารมณ์เล่นไทยอุดรเหนื่อยมาก FC เราสองคนนะคะ เหนื่อยมากวันนี้ แต่เราก็ดีใจนะ ที่หาบ้านที่มันอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งให้ลูกเราได้แล้ว ที่มันไม่ต้องระหกระเหินกันไปไหนอีกแล้วนะ FC เนาะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ ที่ชมคลิปชมไลฟ์นะคะ เป็นค่าน้ำมันรถนะคะ เป็นค่าเดินทางเป็นค่ากินค่าอยู่นะคะ ในยามที่เรายังเปิดร้านไม่ได้ เราต้องทำนะคะ FC ให้มันมีรายได้เนาะนะคะ หมดเยอะนะคะไปนะคะ เดินทางต่อไปอ่ะไทยอุดรถือคลิปอ่ะถือไว้หน่อยไปหันกล้อง เราเดินทางต่อไปนะคะ ไปสู่ขอนแก่นกันเด้อ FC เด้อนะ อีกนิดนึงนะคะ FC ก็จะถึงขอนแก่นแล้วเนาะ ตอนนี้เราอยู่กุฉินารายณ์นะคะ เออ นะคะเนี่ย เสียงอย่างเงี้ย พี่โถไม่ตกใจเลยค่ะ เห็นไหม พี่โถไม่ตกใจแล้ว นี่แม่มึงจะจอดกินข้าวก็บ่กล้าจอด หิวก็หิว จอดบ่ได้ อยู่กันสามตัว ถ้าทิ้งไว้ในรถ รถพังแน่ เราก็เดินทางต่อไปจ้ะ ตะวันจะตกดินแล้วเด้อนะคะ FC ขอบคุณมากๆ ที่เป็นกำลังใจให้เราสามคนพ่อแม่ลูกนะคะ ห้าชีวิตนะคะ เดินทางสู่ขอนแก่นเด้อ ขอบคุณทุกคนเด้อ เดี๋ยวไปเจอกันที่ขอนแก่น 4 นาทียังไง ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ นี่คือการอัปเดตว่าพี่โถเป็นยังไงนะคะ บ๊ายบาย